นี่คือน้ำมันจากพลาสติกที่เรากลั่นมาได้นะเอาก็คือเบนซินไพโรไลซิสนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รถมอเตอร์ไซค์ให้ดูทางด้านนี้แหละค่ะ นี่คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้หมดเลยนะ ของเราใสๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือน้ำมันจากพลาสติกนะ ประหยัดเยอะมาก ขยะทำน้ำมันเนี่ยคือโชคดีของเราแล้วล่ะค่ะ
ตกลิตรหนึ่งเท่าไหร่ครับคุณจีจี้ครับสำหรับคุณจีจี้
ของหนู ของหนูคำนวณมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ที่ลิตรละหกเจ็ดบาทเองค่ะ เพราะว่าพลาสติกและถุงพลาสติกของเรากิโลละสี่บาท บวกกับบวกลบหักคูณหารจากน้ำมันกิโลที่เรากัน ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ รวมแล้วอยู่ที่หกเจ็ดบาทค่ะ เดี๋ยวดูนะจีจี้ขี่ไปแล้วก็ขี่กลับให้ดูนะคะ เห็นไหมนี่แหละค่ะ น้ำมันของเราใช้งานได้จริงค่ะ